เติมเครดิต grab ทำยังไงไปดูกันสวัสดีครับผมแม็กบางละมุง RAIDER นะครับ ซึ่งหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าการเติมเครดิต grab เนี่ยทำยังไงนะครับวันนี้นะผมจะมี วิธีการเติมนะครับหลักๆเลยที่คนใช้ 90% เลยครับคือการเติมผ่านแอปพลิเคชัน grab นะครับ อันดับที่2นะครับก็คือการเติมผ่าน แอปของธนาคารนะครับ K PLUS ส่วนมากเลยที่คนใช้ 90% นะครับวิธีการแรกนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ให้เข้ามาหน้าแอปพลิเคชัน grab นะครับ จากนั้นนะครับติ๊กไปที่คำว่ารายได้เนี่ยนะครับ พอขึ้นหน้านี้แล้วนะครับให้กดไปที่รายได้อีกทีหนึ่งนะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ เข้าไปที่กระเป๋านะครับด้านล่าง นะครับจากนั้นนะครับ ไปที่ กระเป๋าเครดิตข้างบนเนี่ยนะครับตอนนี้เครดิตเป็น0 บาทอยู่นะครับเห็นไหมฮะเป็น0 บาทนะครับเราติ๊กเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ติ๊กคำว่าเติมเงินด้วยบัญชี นะครับ สมมุติตอนนี้เครดิตเรามี0 บาทนะผมจะเติมไปสัก10 บาทแล้วกันนะครับ ใส่ไปเลย10 บาท นะครับก็กดยืนยันนะครับแล้วก็กดถัดไป นะครับแล้วกดเติมเงินตอนนี้เลย เนี่ยนะครับก็มาดูนะครับตอนนี้กระเป๋าเครดิตของเราก็ จาก0 บาทนะครับก็เป็น10 บาทนะครับนี่คือวิธีที่1นะครับต่อไปวิธีที่2ครับวิธีที่2นะครับที่คนใช้เยอะเหมือนกันนะครับก็คือเติมผ่านแอปธนาคารนะครับของกสิกรหรือว่าผ่านแอป K PLUS เนี่ยนะครับกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับให้กดคำว่าจ่ายบิล นะครับเขาให้ใส่รหัสผ่าน พอใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับให้กดคำว่าค้นหาด้วยชื่อนะครับหรือรหัสเนี่ยนะครับติ๊กเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับเขาให้ค้นหานะครับ ผมอยากให้จำง่ายๆเลยพิมพ์คำว่า grab เลยนะครับ GRAB นะครับนี่นะครับพอพิมพ์คำว่า grab เนี่ยจะขึ้นคำว่า สำหรับคนขับบริษัท grab แท็กซี่วงเล็บประเทศไทยนะครับกดเข้าไปแล้วครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับจากนั้นนะครับ ให้เราใส่เลขบัตรประชาชนของเรานะครับแล้วก็ กรอกเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนแล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับจากนั้นก็กดต่อไปได้เลยนะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ เติมเครดิต Grab นะครับหลักๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ